คุณไบโอ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราแกะง่ายครับเพื่อนๆมันอันนี้มันใส่ตรงนี้นะครับ แต่ผมเอามาไม่ครบนะมันแกะออกมามันง่ายนะครับแบบนี้ฮะ แกะออกมามันก็ เอามือแกะก็ได้นะครับแล้วมันก็ยังเหลือตัวนี้ติดนิดหน่อยนะ นี่เราจะเอาของใหม่ใส่เข้าไปนะครับเพื่อนๆให้คุณน้องถ่ายทำให้ครับ เรามาดูด้วยกันครับเพื่อนๆอันนี้ผมแกะเรียบร้อยแล้วครับพอดีผมลืมถ่ายทำนะครับ อันนี้คือของเก่า เขาชำรุดเนี่ย <laughs> เขาชำรุด เราก็จะเปลี่ยนของใหม่ใส่เข้าไปแบบนี้นะเพื่อนๆผมว่าเดี๋ยวผมจะขันตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้มันสั้นนะตัวนี้มันยาวนะครับผมจะขันตัวนี้ออกก่อน
สองอันข้างหน้ากับข้างหลัง
โอ้ตาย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 เพื่อนๆมันโอ้โหเดี๋ยวผม มันสนิมมันกินตัวนี้เดี๋ยวผมต้องหาอะไรอะ เดี๋ยวกัน ครีม มีครีมกันน็อตเบอร์10นะเพื่อนๆพอได้ประแจเบอร์10จะได้ไหม ได้โชคดี ประแจเบอร์10สนิมมันกินครับ แต่มันมี4ตัวนะผมว่าเดี๋ยวผมดูก่อนว่าจะใช้4ตัวหรือเปล่านะ ผมไม่มั่นใจนะตัวนี้อีกนะ เดี๋ยวผมลองทาบดูก่อนนะ
ทะเบียนมันมีสองอัน
มันมีทั้งสองด้านนะเพื่อนๆมีสองอันอ๋อ
มันมีสองอันไงคะ ข้างหน้ากับข้างหลังไงทะเบียนรถ
เดี๋ยวเราขันออกหมดเลยไม่ว่ากัน ออกหมดเลยเบอร์10นะเดี๋ยว เราดูซีรีล่าว่า มันมีน่าจะใส่ทั้งสองด้านนะผมว่านะด้านหน้าด้านหลังนี่เขาขันน็อตประกบมาด้วยกันนะ แกะออกไปก่อน น่าจะติดตั้งอิสระ แค่ตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้ เพื่อน
ไม่ถูกค่ะไม่ถูกค่ะภาษาอังกฤษถูกแล้วค่ะ
โอ้เพื่อน
ไม่ตรงรูเหรอคะ
ไม่เป็นไรเรารูข้างบนก็ได้นะเพื่อนนะเพราะว่ามันรูนี่มันแยกนี้ได้นะเพื่อนไม่ต้องเอาตรงนี้นะ ในรูไม่เรา ยกได้อย่างเงี้ยแบบนี้นะ เราจะขันเข้าไปก่อนนะ เนี่ยรูยาวๆแล้วนะ เดี๋ยวเราขันเข้าไปก่อนเสร็จแล้วเนาะ มันจะมีแหวนไม่ใช่เหรอ น่าจะลองแหวนเนาะ แต่จริงๆนี่ผม ครับวันนี้ผมเครื่องมือไม่พร้อมเพราะว่าครับมันต้องใส่จระบีนะถ้าใส่จระบีอย่างนี้เลยเพื่อนๆจระบีรูน็อตนะ วันนี้ไม่มีไม่เป็นไรครับ ที่ใส่จระบีเพราะว่าไม่อยากให้รูน็อตเขาเป็นสนิมนั่นเอง ผมก็ พอดีผมขับรถมาขอออกครับ ขับมอเตอร์ไซค์มาครับ ไอ้ตัวนี้น่าจะขันนะผมว่าสี่ตัวนี้เราน่าจะขันออกเพื่อจะเอานั่นใส่นะ แต่ผมก็ไม่เคยใส่เหมือนกันนะเพื่อน <laughs> เพราะว่า พอดีรถผมมันเป็นรถกระบะก็เลยมันใส่ง่าย แล้วถ้าใส่รถเก๋งนี่ผมไม่เคยทำนะ พอดี ดู Google ก็เรียนแบบ Google นะครับ ออกมาอย่างนี้เนาะ ในป้ายทะเบียนคุณน้องไปไหนละอ๋อ มันได้ล้างหรอครับ เช็ดเอาครับผ้าเช็ด อันนี้มันชน มันก็ต้องชนนะเพื่อนๆนิดหน่อยครับนิดหน่อยมันก็ต้องชนนะครับ เรียบร้อยนะเพื่อนๆนะ สวยครับ เดี๋ยวทำข้างหน้าก็เหมือนกันนะครับ ดูเราใช้เวลาเท่าไหร่ <laughs> แต่คงไม่ถึงชั่วโมงนะ อ้าวด้านนี้ล่ะ ไม่ใส่แล้วเนาะ ไม่ใส่แล้วครับเพื่อนๆเพราะว่าดู
ของอันเก่าค่ะ
มันก้องแก้งก้องแก้งมันทำให้ไม่สดใสนะครับ อย่าขันเข้าไปแรงเพราะมันเป็นพลาสติกนะเพื่อนๆขันเข้าให้มันตึงๆมือก็พอ ก็ มีเท่านี้แล้วครับเพื่อนๆไอ้เจ้าตัวนี้เราก็ไปใส่ข้างหน้าใส่เหมือนกันแล้วละครับ คลิปนี้ก็คงจะลาเพื่อนๆและ ผู้ชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ